4 โมงแลงแล้วพี่น้อง พอดีผมอาจารย์คมนะครับ ออกมายามเบ็ด ใส่เบ็ดไว้ประมาณแปดหลังครับ เป็นเบ็ดขวดหลังหนึ่งพุ้น เทอเลอร์อยู่พุ้นครับ ไร้วี่แววนะครับ เดี๋ยวสิซูมเบิ่งใกล้ๆ เป็นหยังคือว่าไร้วี่แวว ก็เพราะว่ามันบ่ถืกพี่น้อง มันบ่ถืก ถ้ามันถืกมันติงแล้วครับ ที่มันอวยไปอวยมานั่นลมครับพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกครับ แถมยังหนาวอีกต่างหากนะครับ มาเสียบเบ็ดไว้ตั้งแต่มื้อเช้านี่ล่ะ ก็เลยเพิ่งคิดได้ว่า โห กูไปใส่เบ็ดไว้ตั๊ววะ เจ็ดแปดหลังเลยคิดพ้อเลยมายามครับ บ่ถืก ไร้วี่แวว ส่วนอยู่ขอบกะ นี่หลังที่หนึ่งครับ อันนี้เป็นเบ็ดปักครับพี่น้อง เบ็ดปักซื้อมาหลังละ 10 บาทครับ อยู่ทางไปหนองหานบ้านหนองบ่อนะครับ หลังหนึ่งผ่านไป ต่อไปก็คือหลังที่สองครับ หลังนี้นี่ถืกปลาอยู่พี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าปลาหยังครับ สันนิษฐานน่าจะเป็นปลาเข็งนะครับ น่าจะเป็นปลาเข็ง เดี๋ยวเอาไม้ตอเบิ่งว่ามันดิ้นแฮงบ่ กะว่าสิใส่เอาปลาตะเพียนครับ ปลาเข็งพี่น้อง เดี๋ยวสิปลดขึ้นมาครับ ยามหลังต่อไป หลังนี้กะไร้วี่แววครับ อันนี้กะไร้วี่แววคือกัน ส่วนนี้กะไร้วี่แววคือกันครับ บ่มี บ่ถืก พุ้นหลังหนึ่ง เดี๋ยวเห็นอยู่ แต่ว่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่เห็น ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องเบิ่งครับ <laughs> มันบังหญ้า ย่างไปเบิ่งก็ได้ตั๊ว มันบ่ใคร่กินเหยื่อดอกพี่น้องครับ มันหนาวปลา มันเลยบ่กินเหยื่อ เดี๋ยวไปถอดเบ็ดหลังนั้นขึ้นมากันครับ ต้องวางกล้องก่อนพี่น้องครับ เกิดหัวด่วนลงนี่ก็บ่เป็นท่าแล้วครับ ซวย <laughs> คนตกน้ำบ่ปานใดเด้พี่น้อง แต่ว่ากล้องนี่ติล่ะ <laughs> มันสิเดสมอลเล่ <laughs> แต่ว่าแปลว่าจังใดบุ มันปักบ่ได้ครับ มันสั่นเหมือนละพี่น้องครับ น้ำมันบกลงคักแล้ว มันปักบ่ได้ครับ ช่วงมันหันมันปักถึงอยู่นี่ครับ น้ำคู ดินแก่นปานหัวยักษ์ <laughs> ปานเคยเห็นยักษ์จักเทื่อเนาะ สิว่าติเนาะ ผู้ลางคน เขาเจ้าว่าหัวมันแก่นหัวยักษ์ เดี๋ยวครับพี่น้องครับ ไปถอดเบ็ดหลังนั้นขึ้นมากัน ว่ามันเป็นปลาหยังสันดอกหวา สรุปแล้วไม่หมานครับ วันนี้ ไม่หมาน หากินบ่หมานครับ เหยื่อกะ มันบ่แม่นเหยื่อมันมักพี่น้องครับ มันเป็นเหยื่อไอ้ เอียงเกาะ หัวอาหารบดใส่ขนมปังซื่อๆ ไปหลังนั้นคือเป็นทรงดึงๆ เนาะ เดี๋ยวปลดหลังนี่กันพี่น้อง บ่มีแนวถ่ายก็ถ่ายนี่แหละพี่น้องเบิ่งครับ ช่วงนี้บ่มีคนมาขายจิ้งหรีดครับ เขาขายจิ้งหรีดจักไปทางใดบุ <laughs> พ่อใหญ่สมบัติก็เลย เอาจิ้งหรีดโบกที่ปลาค่อโถ ว่ามันเท่านั้นแล้ว เดี๋ยววางกล้องไว้เกินพี่น้อง เดาบ่ผิดครับ ปลาเข็ง พี่น้องครับ ปลาเข็ง ปลาเข็งเก่า เหลืองอุ้ยหุยครับ <laughs> ปลาเข็งนี่มันกินบ่เลือกยามอีหลีเด้ วันหยังมันก็กินนะครับ เอาพี่น้อง ได้ตัวเดียวส่ำนี้ล่ะมื้อนี้ บ่หมานเฮ็ดจั่งใด พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน อยู่ดีมีแฮงสุผู้คนครับ ความเจ็บอย่าสิได้ ความไข้อย่าสิมีครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆ ท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆ คนครับ ไปแล้วพี่น้อง มื้ออื่นเช้าพุ้นละ จั่งสิมาเยี่ยมมันใหม่ <laughs> สวัสดีครับ